ทรง Two Block พยายามโฟกัสที่หน้าม้านิดนึงนะครับ เราจะแบบ เหมือนตัดหลายขั้นตอนหน่อย เพราะว่าถ้าเกิดเราแบบตัดแล้วปล่อยไปเลยอ่ะมันจะดูเหมือนกะลาครอบลงมาเฉยๆนี่แหละเป็นปัญหาที่แบบ ลูกค้าส่วนใหญ่เจอนะ คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะสอนตัดทรง Two Block ทำไง เดี๋ยววันนี้ช่างไอซ์จะไปทำให้ดูนะครับ ตอนแรกเราก็จะมาเริ่มเลยนะครับหวีผมไปข้างหลังก่อนให้เคลียร์นะ จากนั้นแบ่งตรงกลางนะ ปึ๊บไปจนถึงกลางศีรษะ จากนั้นแบ่งส่วนข้างหลังนะครับถอยจากกลางศีรษะนิดนึงนะกรีดไปเลยปึ๊บลงมา เราจะแบ่งผมมาตัดส่วนของด้านหลังนะครับ เป็นส่วนทุยของลูกค้าฝั่งนี้ทำเหมือนกัน ต่อไปนะครับช่างไอก็จะตัดส่วนของด้านหลังนะครับ ที่เป็นส่วนทุยของลูกค้านะ แบ่งมา1 section นะครับ เราจะแบ่งมาตัดข้างหลัง ไม่ต้องดึงแน่นนะ ดึงหลวมๆเสร็จปุ๊บดึงมาตัดที่โครงสร้าง ต่อมา section ที่2เสร็จแล้วมาทำฝั่งซ้ายนะครับ กรีด section แรกมา ดึงมาตัดที่โครงสร้างเหมือนเดิมดึงหลวมๆ ต่อมา section ที่2พยายามอย่าดึงแน่นนะ ไม่งั้นมันจะแบบพอผมแห้งปุ๊บ มันจะดีดกลับ ทำให้ผมเป็นขอบ section สุดท้าย section สุดท้ายรวบมาตัดตรงกลางนะ ดึงนิดเดียวลบมุมที่มันแหลมๆออกมา โอเค part ด้านหลังเสร็จแล้ว โอเค ต่อมาเราจะมาเริ่มทางฝั่งขวานะครับ แบ่งช่อก่อนเนาะ section แรกช่างไอจะหนีบกิ๊บไปก่อน เราจะไม่ตัดทีเดียวนะ ไม่งั้นผมมันจะแบบดูทื่อและดูเป็นขอบ เลยหางคิ้วลงมานิดนึง เสร็จแล้วแบบว่าผ่อนๆนะอย่าดึงแน่นตัดเลย พยายามอย่าตัด0 องศานะครับ ปล่อยให้เขาขึ้นมานิดนึง25เสร็จแล้วตัดเชื่อม ต่อมา section ที่2นะครับ เหมือนเดิม ตัดตรงไกด์แรกที่เราตัดไปเมื่อกี้นี้ ดึงเข้าหาตัวเลยนะ นิดเดียว ต่อมา section สุดท้ายนะครับใช้ดึงเข้าหาตัวเลย ปึ๊บ บางทีมันจะมีมุมแค่นิดเดียวนะ ไม่เยอะ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับฝั่งขวาต่อไปฝั่งซ้ายก็ใช้เทคนิคเดียวกันเลยกับฝั่งขวาตัดในองศาเดียวกันเลยนะต่อมาช่างไอก็จะมาตัดกรอบของส่วนของหน้าม้า ต่อมานะครับช่างไอก็จะมาตัดส่วนของกรอบหน้าม้านะ เราแบ่ง section แรกออกมาตรงกลางก็เลยปึ๊บ ช่างไออยากจะได้ความยาวหน้าม้าไม่สั้นมาก สักประมาณ เลยคิ้วมานิดนึง เสร็จแล้วตัดเลย ไม่ต้องตัด0 องศานะดึงออกมาประมาณนิดเดียว พอเราตัด guideline ตรงกรอบหน้าม้าเสร็จนะครับช่างไอจะแบ่งสามเหลี่ยมตรงนี้นิดนึงมาหาจุดมงกุฎ หวีไป แบ่ง section แรกมานะครับ เฉียงมา กิฟหนีบไว้นะ ที่เราแบ่ง section ตรงนี้อีกทีหนึ่งเพื่อที่ตรงกรอบของหน้าม้ามันจะไม่ทื่อแล้วมันจะได้ soft ลงไม่เหมือนกะลาครอบวัดจากไกด์หน้าม้าที่เราตัดไว้เลย ตัดมาหากรอบทางฝั่งขวานะครับ ปึ๊บมันจะมีแหลมๆนิดนึง เราก็ลบ ให้มันเชื่อมกันเนาะโอเค ได้ส่วนของฝั่งขวาแล้วเรามาทำ section ที่2ปึ๊บกรีดไป เอาคลิปนี้ไว้ จากนั้นดึงเข้าหาตัวเลยเราจะไม่ดึงองศาต่ำหรือว่าเราจะไม่ดึง0 องศานะ ลบมุมนิดเดียว ต่อไป section สุดท้าย section ที่3ไม่มี โอเค ต่อมาฝั่งซ้ายทำเหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับแบ่ง section ที่2ดึงมาตัดที่ไกด์แรกนะ มีนิดเดียวเราก็ลบมุม ต่อมานะครับ section สุดท้าย เราจะมาเช็คละ มีแหลมๆไหม โอเค พอเราได้กรอบด้านหลังด้านข้างทั้งหมดแล้วก็ด้านหน้าเนาะต่อไปเรามาจะตัด part layer ข้างบน ใช่ก็จะกรีดช่อกลางเหมือนเดิม เสร็จแล้วทรง Two Block เนี่ยพอเรากรีดกลางมาเนาะช่างไอจะถ้าไม่ใช่ทรงคอมมาช่างไอจะใช้แค่ประมาณแบบ10-11 เซน ปึ๊บตัด deep point ต่อมา section ที่2เราดึงตรงๆก่อนนะ ปึ๊บ ตัดเชื่อมกับไกด์ที่เราตัดไปเลย ต่อมา จุดโค้งของศีรษะเนี่ยเราเอียงนิดนึง ลบมุมนิดเดียว โอเค คราวนี้เราก็จะได้ไกด์กลางมาแล้ว พอเราได้ไกด์กลางเสร็จแล้วนะครับเราแบ่งครึ่ง เหมือนเดิม ใช้จะเริ่มจากฝั่งขวานะ ขีดมา1ช่อ พยายามแบ่ง section นะครับพยายามอย่ารวบตัดนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวผมที่นอนนะมันจะไม่ถูกตัดไปด้วยมันจะไม่ละเอียด ปึ๊บ ตัด repoint เข้าไปต่อมา section ที่2อย่าลืมเอาไกด์เก่ามาด้วยนะ ดึงขึ้นมา ตัด section ที่3ประมาณ section สุดท้ายยกตรงๆเลย ฝั่งนี้ทำเหมือนกันเลยนะ กรีด section แรกมา ตัดตามไกด์ที่เราตัดเอาไว้ section สุดท้าย ลบมุมนิดเดียว พอตัด layer ด้านบนเสร็จแล้วนะครับเราจะทำให้หน้าม้าของเรา soft ลงกว่านี้อีกนิดนึงตอนแรกมัน soft แล้วนะแต่แบบสำหรับช่างไอมันยังดูแบบทื่อๆอยู่เรามาแบ่งสามเหลี่ยมเหมือนเดิม ปึ๊บ เรากรีดไกลแรกมา ดึงเฉียงมาปุ๊บ ลบมุมนิดเดียว ตรงที่มันแหลมๆเนาะ เสร็จแล้วแบ่งเป็นกลีบส้มนะครับ ทางฝั่งขวาเฉียงๆนิดนึงลบมุม นิดเดียวไม่ต้องเยอะนะ ทำไปจนถึงแบบจุดมุมหน้าผากลูกค้า ฝั่งซ้ายทำเหมือนกันเลย อันนี้ก็จะดู soft ลงมาอีกนิดหนึ่งเสร็จแล้วปุ๊บช่างไออยากจะทำให้หน้าม้า มัน soft ลงมาอีกเราดึงตรงเลย ปึ๊บ ทรง Two Block พยายามโฟกัสที่หน้าม้านิดนึงนะครับเราจะแบบ เหมือนตัดหลายขั้นตอนหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดเราแบบตัดแล้วปล่อยไปเลยอ่ะมันจะดูเหมือนกะลาครอบลงมาเฉยๆนี่แหละเป็นปัญหาที่แบบ ลูกค้าส่วนใหญ่เจอนะ พอเราได้กรอบทรงด้านหน้าด้านข้าง ส่วนของหน้าม้าจนแบบรู้สึกว่าเริ่มที่จะพิ้วแล้วนะครับต่อมาเราจะมาเชื่อมด้านหลัง ขีดตรงกลางมา1 section เชื่อม layer ด้านหลังกับ layer ด้านบนนะนิดเดียวไม่ต้องแบบเชื่อมให้มันแบบเป๊ะมาก ไม่งั้นผมข้างบนมันจะสั้นเกิน แบ่งเป็นกลีบส้มเลย จับเชื่อม ฝั่งซ้ายเหมือนกันเลยครับ Deep point ไปเลยนะแบบว่าไม่ต้องตัดตรงไม่งั้นมันจะดูแบบ สั้นเกินหรือมันจะแข็งเกิน โอเค เสร็จแล้ว ด้านบนส่วน Two Block โอเคเสร็จแล้วเราก็จะมาเป่าแห้งนะครับ โอเค ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทรง Two Block ช่างไอซ์ไม่ได้ทำอะไรมากเลยก็แค่เป่าๆแล้วก็หนีบนิดหน่อย ก็จะได้เป็นลุคประมาณนี้เลยไม่ต้องเซ็ตก็สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ถ้าเทคนิคนี้มีประโยชน์นะครับก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับและเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับผม